ชีส dip แบบนี้ โอ้ย ชีส dip sour cream กินกับไก่ย่างยังกินได้อ่ะ ราดทั้งน้ำจิ้มไก่และชีส dip แบบนี้ โอ้ย ชีส dip sour cream กินได้ครับทุกอย่างเลยอ่ะใครอยากกินตะกร้าอยู่ข้างล่างนะครับ เข้ากันอร่อยมาก ชีส dip รส sour cream 800 กรัมจัดหนักแบบนี้ 70 กว่าบาทเท่านั้น